<laughs> อย่าถามอย่างนั้นดิ หนึ่งร้อยล้านนะครับทุกคน หากไม่ถึงอย่างที่บอกแล้วฮะ ต้น Sugar Apple ใน ไอ ดี หลักของผมจะต้องละลายหายไปกับน้ำ ว่าแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่าฮะกับการปลูกต้น Sugar Apple และบวกกับมีฤดูฝนตก ถ้าเราปลูกตอนนี้มันจะช่วยอะไรไหม ต้องลองดูก่อนนะฮะ <laughs> นี่วางไปแล้ว <laughs> แล้วมันจะได้มาตอนไหนครับเนี่ย ได้เวลากลับมาเป็นผู้เล่นใหม่ให้ทุกคนหายคิดถึงกันแล้วล่ะฮะจำกันได้ไหมในสมัยที่ทุกคนต้องมาคุยกับเจ้าพ่อค้ายิ้มแป้นนี่เพื่อซื้อของระดับ common อย่าง carrot seed ราคา สิบ บาท ให้ไวเลยฮะ เราซื้อได้แค่นี้หมดตังค์แล้วจริงๆมีศูนย์บาท แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราได้ carrot seed มา สองผล จะปลูกข้างๆ Sugar Apple ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนแล้ว นี่ฝังรากหรือยังครับเนี่ย ไม่เป็นไรเราปลูก carrot seed กันสักก่อน ข้อดีของ carrot seed ทุกคนจำได้ไหมฮะ ปลูกน้อย โตไว และขายได้ดี นี่ไงฮะทุกคน โตแล้วสองต้นเลย